มันมาแล้ว
มันมาแล้วไอ้
มันมากับเสียงหมาหอน
<laughs> อัน ยายแขก ยายแขกไอ้แขกไอ้ ไอ้แขกไปเอื้อนเนี่ยก็ไปเอื้อนใส่หม้อหนึ่ง กับว่ากลับ
กูบอกแล้วว่ายายแขกมาถามกูนี้
อ่า เออเออ
ไอ้
อืม
ลูกน้องเจ้าโทรมาจักเทียบ่
เออ
ไม่ก็บ่โทรจักเทียแล้วสนอก
เออ
มันบ่ทันได้มาติเด้อนี่บ่
อืม
บ่ มันจะเอาเมียไหม
เออไปที่
เจ้าคือว่าเอิ้นใส่หมอหนึ่ง
เอื้อนใส่หม้อหนึ่ง
เอิ้นแล้วมีแต่หมามาว่าซั่น
นี่แต่หมามา บัดที่นี่
บาดนี่มื้อวานนี่
เออนี่เรื่องจริงเลยนะไอ้บ่ฟังนี่
เอาที่ยายแขกสนอก
เออ
เออขึ้นฮอดมันอยู่เจ้าไปเอิ้นใส่เมมเด้อมันสิมาโลดสนอก
แสดงว่ายายแขกไอ้แขกมันไปเอื้อนใส่เมียมึงจังมา
แม่นบ่เออ
เออ เบิ่ง
ป้าเหยียบยาง
บัดที่นี่ <laughs> ให้ไอ้บอกให้มึงไอ้ถามเนี่ย หันมึงสิเป็นคนหลายใจเจ้าสู้นะ มึง เบิ่งหน้ามึงเนี่ย มึงจะไปหลายใจหลาย
โอ้ย
หลายใจอย่างอีก
พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่กับแอ็ดดี้ ผีกองกอยนะครับอ่าตลกดังสาวน้อยเพชรบ้านบ้านแพ้ไอ้ไอ้ที่คอมเมนต์เข้ามาครับถามเลยตอนนี้ถามคักๆเลย นี่เจอตัวสดแล้วครับที่เบิ้งคลิปน่ะมันเป็นคลิปเก่า
อืม
ครับ
มันเป็นคลิปเก่าอันนี้เบิ้งเบิ้งคลิปสดๆเลยครับมือนี่คลิปสดแอ็ดดี้เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่เห็นแอ็ดดี้อยู่สาวน้อยมันพาผู้ใดไปใส่แล้วคนถามเนาะบอกละ
เอาไป อ่ะ ผม เอ็ดธุระอยู่ครับกันแล้วครับ
เฮ็ดธุระเออเฮ็ดธุระท่านแล้ว
กันแล้ว
เออนั่นล่ะ
รถไปซ่อม
คือครับเรื่องเรื่องล่านละ
เออเรื่องเรื่องละ
เรื่องรถ
ครับ
เพราะว่าไปตำเขา
ลังคนกับบ่ว่าสิเด้ ลังคนว่าไอ้ไอ้บอสหมายถึงโจเนาะโจหัวหน้าวงมันบ่อ่า ไล่แอ็ดดี้ลงเวทีแล้วกับไอ้
บ่ละ
อ่า บ่บ่บ่ถึงว่านะเขาคอมเมนต์มา อ่าไล่ลงเวทีแล้วกับผู้สาวหัวหน้าผู้มันคอมเมนต์มานะ
บ่แม่น
แล้วเออมันบ่แม่น
บ่แม่นครับผม
ที่ที่แน่ๆก็คือถามแอ็ดดี้นะครับพี่น้องนี่ครับ
ผมเอ็ดธุระอยู่ครับ
เฮ็ดธุระอยู่เออ
ครับว่าได้บ่ได้ว่าชัวร์โล่งดอก
เออเออเออ
พักพักเจ้าของก่อน
เออเออแม่น
มันเมื่อย
เออมันมันเมื่อย
ไปซุมื้อเด้
มันไงแม่นครับ
มันพักเมื่อย
แต่ว่าถามว่าเจ้าของกินหนาที่ว่าอันนี้ก็ยังรับผิดอยู่ดอก
เออทีมเออยอมรับทีมแต่ว่ากลับไป กลับบ่ได้ไปวงใดแม่นบ่
บ่บ่ครับผมต้องเอาร่างกายผมไว้ก่อน
เออแต่ว่า มามาเอาร่างกายของ
ครับ
พอดีได้ยินข่าวว่าเป็นเบาหวานเป็นหยังเนี่ย
คนดัดครับ
ความดันเป็นความดันครับพี่น้องครับแอ็ดดี้เป็นความดัน <laughs> นั่นนะ
ดันหน้าหรือดันหลัง
ดันไว้ทุกอย่าง
โอ้
โอ้ยคุณนึงกำลังบอกไว้นั่นอยู่
เรื่องเรื่องผู้สาวนี่บ่แม่นหรอกติ
ข้าเหยียบยางมึง
บ่บ่ครับตัดออกเลย
เออบ่แม่นผู้สาวแต่ว่ากะ
บ่มี
บ่บ่ครับ
ปที่เขาเจ้าบ่เห็นอยู่วงสาวน้อย
เดี๋ยว บ่มีแท้
เออ
มันมีแค่ครับ
สาบาน
ชาวบ้านอะไรแต่อย่าง
เอามาที่นี่บ่เห็นอยู่วงสาวน้อยไปหยังมาที่นี่เอา
ผมไปธุระครับ
เออไปธุระเด้อพี่น้องเด้อ
ยามนั้นมึงคือว่าให้กูแต่ว่าสาบาน
เออ ไปธุระบ่เห็นอยู่วงสาวน้อยคือไปธุระ
ครับ
อ่า
ไปธุระเรื่องรถเรื่องล่านี่ละ
เออ ลางคนก็ว่าเด้ เอาแต่พาไปหาขายได้พามาเขาเอาให้เป็นไปหาขาย
เมื่อกี้ผมเอาไอ้บอกอยากกันเมื่อกี้เขาโอ่ง
ว่าไง โอ้เอาให้ว่าไงเงินบ่ว่าว่าไงบูชาแล้วโอ
บูชาแล้ว
้
บักนี้มันตายถึงเด้อ
พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ห้องทรงของสายันวันลุง
ครับ
อืม
พอดีไอ้ไอ้ว่าหันลูกเพิ่นไอ้ฟดนันเดช
นี่
ว่า อ่าเอื้อน เอื้อนว่าพอเพิ่นมาก็เลยพอดีเพิ่นเพิ่นเข้ามาทั้งทั้งประตูบ้านเพิ่นเจอบักยักษ์
ครับ งัด
ผู้ยักษ์ยักษ์เลยขอมึงพระ
แม่น
ประทินเลยบูชาแล้ว
แม่น
บูชาแล้วก็ไอ้ก็บอกว่าแต่ว่าหยังมันบอกมันเป็นตาสัง
บูชา บูชาสองเหรียญนะหกสิบบาทเนี่ย
<laughs>
หกสิบบาทมันก็บ่ว่าเด้
มันวางได้ถาม
มันว่าสิ
เออ
จำได้ของหมาเนาะว่าซั่น
อย่างนี้อันนี้สำคัญบาทกันวะ
จำขายให้หมา
เออ
พระท่าเสด็จ
อาตาสิเนียนมาละ
ก็ไม่รู้ละเหรียญมันมาเหรียญเนาะ
จักอันจักอัน
สองเหรียญ
สองอันพี่น้องครับเออไปขายให้ให้ให้บางยัก ซ้ำขายให้หมาที่
ตั้งนี่จำขายให้หมา บักนั่นก็ว่าจำได้ของหมา
ซ้ำ ได้ของหมาพี่น้องสีสีเข้าข้างผู้ใดกะกะโว้เด้อครับผ้านี่ราคาเสียสามสิบบาทเป็นไม่ยากอยู่ล่ะ
สองเหรียญคุณขายเหรียญละสามสิบบาท
ก็เรื่องสามสิบบาทพระยังต่ำต้องร้อยหนึ่ง
เอาจากแล้ว
กับมันบอกถือแล้วว่าสำไรของหมาน่ะ
เมื่อคุณไม่มีเงินนะเอาเอาสามสิบบาทก็ได้ผมเลยว่าสิ
เอาล่ะไปที่ไหนถามเรื่องผู้สาวเนี่ยที่ผู้สาวงามบ่อยู่วงสาวหน่อย
ก็นี่ครับแต่เขาไม่ได้คิดจุดจุดนั้น
เออว่าได้คิดนั่นคิดถึงเขามีครอบครัวเนาะ
ครับ นี่บอกว่าเราไม่ได้คิดว่าจุดว่าผู้สาวผู้แก่
บ่ได้ไปเก็ตน้องก็คือน้องนุ่งก็คือนุ่ง
อืม
ครับ
ทีมงานก็คือคนในครอบครัว
เออเออเออ
ถูกต้องครับผมไม่ได้คิดเรื่อง
เออ
นี่ครับพี่น้องฟังกันจะจัดอัดดีสดสดครับมือนี่
อะไรสาบานเลยครับ
เออ
ไม่ได้คิด
มือนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่ได้วัน
ที่สิบแปดวะละ
สิบแปด
สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
พฤษภาคม
เพราะว่าเคยมาอยู่
หกสิบเจ็ด
วงพอนิ่งหน่องน้ำกัน
อืม
กฎระเบียบห้าม
อืม
คนในวงรักกัน
ถูกต้องครับ
เออ อืม
เออนี่
กติกติกาคือกติกา
คือกติกาของเขาสิ
เอา
อืม
คันเขาได้เขาแล้วเขาก็หนีไปจั่งซี่ล่ะ
เอา ตัวละ
ไอ้ที่บอกไอ้ที่บอกฟังเด้อ มึงเอาเมียมาหลายไอ้เห็นไอ้เห็น
เอาละเอาละ
บ่เป็นไอ้เห็นไอ้เห็นเกือบทุกคน
เอาจะชี้ซะ
ไอ้บอกกูสิบอกเลี้ยงไอ้แขก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะชี้ซะ
ปักปอบมึงฟังกูบอกเลี้ยงไอ้แขกก่อน
เอามีดมาเสียบไข่ครับ
บ่แม่นบ่น่าเสียบหรอกฟังบอกเลี้ยงไอ้แขกไอ้แขกนี่กู
มีบ่มีดดิ
กูซึ้งน้ำใจเลยดีว่ะน้องนุ่งนี่
แทงกูมันตายซะ
แม่นว่านี่นี่นี่ถามยันนี่ยันก็ยังบอกว่าซึ้งน้ำใจซึ้งน้ำใจไอ้แขกนี่
ฟังฟังฟัง ถ้าที่บอกจะชี้เอามีดมาขา
กูสิบอกว่ามันบ่มีผู้ใดหักมึงทอไอ้แขกแล้วก็บ่มีผู้ใดหักลูกมึงทอไอ้แขก
เอาก็จะบอก
กูยอมรับเลย
เออรู้เนาะเออเมียเนาะ
ก็หูอยู่มันบ่หักขามคอเดียวไหม มันหักตั้งมันหักตั้งแต่ มีเด้อหักตั้งแต่ผัวหักตั้งแต่เมียกูบ่อยากเว้าเอาแค่นี้ล่ะพี่น้องเอาชี้แจงให้ฟังแล้ว
เออ แดง ครับคือสรุปนะว่าผม
เออ
ลาไปธุระ
ลาไปเฮ็ดธุระครับพี่น้องเลยบ่เห็นอยู่สาวน้อย
ครับ
พอดีเขามาเบิ่งคลิปอ้ายที่ลง
เอาสิถามตลอด
ของของของเก่ามึง เขาเลยสงสัย
บอก อ๋ออันนั้นคลิปเก่าคลิปเก่า
ว่าเออเออคือคือบ่เห็นแอดดี้กับปัจจุบันก็คือบ่เห็นนั่นล่ะ
ครับผม
เออ มันบ่เห็นนั่นล่ะเออ
ผมรู้สึกว่าผมน่าจะ
เออ เออ
เกือบเดือนแล้วมั้ง ไม่ได้ไปลง
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลายปีเนาะหลานเนาะตัวเนาะ
เกิดก็ถามอายุดอก
เออมันหลายปีมันหนาเท่าเขาไม่ยันหนาเท่าเขาตรงนี้
ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าปี
เอาที่ชี้จ้ะ
เออ
เออเออ
เดี๋ยวผมขอชี้แจงอีก
แต่น่ะยังจำมือแรกอยู่มือเกิด
เอาเอาจีเอาเอาชี้แจงเอาเอาชี้แจงละเอาให้เวลาชี้แจงเอา
หนึ่งผม
เออเอา
ร่างกายสุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออพอดีเออเอา
ไปบ่ไหวดอก
สอง
เออเออ
งานมีสุมือ
มีทุกมือ
เออเออเออมันไหวเนาะหลานเนาะ
เข้าใจอยู่กูเข้าใจ
เออ
ครับพอดี
เออ
พอดีไอ้
เออ
ตลกก็เจ้ามาครบแล้ว
เออ
ผมก็เลยเอาขอขอพักเจ้าของไว้ก่อนพ่อ
ขอขอเออเอออย่างทั้งเสียพามาขายเหมือนอย่างน้ำ
แม่
สรุปแล้ว
เอาอยู่ได้เลยไม่ขายเลย
เออมามามาเบิ่งนี่แหละมา
ตายเสด็จ
เปิดไอ้งัววะพี่น้องครับ
หกสิบบาท
ว่าบอกว่ามันมันลักเอาเงินขายของกูมา
หยาดอยู่
ไม่ได้แม่งก็อยู่เลย
เออเอา
โอเคครับ
โอเคไปไว้ละเอาพี่น้องครับเอาเข้าใจเนาะที่พอเห็นอดีตอยู่กับสาวน้อยปัจจุบันนี่ครับเพราะว่า
ปีธุระ
มาพัก
ครับมาพัก
มีธุระครับมีธุระอ๋อมีธุระโอเคน้อง
พักร่างกายของ